สำนักการจราจรและขนส่ง จึงมีแนวคิดในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้ารางเบา ซึ่งเหมาะกับพื้นที่เมือง ใช้พลังงานไฟฟ้า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงสามารถส่งต่อผู้โดยสารให้กับรถไฟฟ้าระบบหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้ดำเนินการศึกษาและออกแบบรายละเอียดเบื้องต้น ระบบรถไฟรางคู่ขนาดเบา สายบางนา ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2556 สำหรับแนวเส้นทางของโครงการ รถไฟฟ้ารางคู่ขนาดเบา สายบางนา ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีจุดเริ่มต้นบริเวณสี่แยกบางนา จากนั้นมุ่งไปทางทิศตะวันออก ตามทางคู่ขนานถนนบางนา-ตราด ผ่านทางแยกต่างระดับศรีเอี่ยม เข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านทางแยกต่างระดับกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก ทางแยกต่างระดับกิ่งแก้ว และบริเวณด้านหน้าโครงการธนาซิตี้ อันเป็นที่ตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงโครงการ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าตามแนวถนนสุวรรณภูมิ 3 และมาสิ้นสุดเส้นทางที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิด้านทิศใต้ รวมระยะทาง 19.7 กิโลเมตร แบ่งการดำเนินงานออกเป็น 2 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 ระยะทาง 14.6 กิโลเมตร จำนวน 12 สถานี ได้แก่ สถานีบางนา สถานีประภามนตรี สถานีบางนา-ตราด 17 สถานีบางนา-ตราด 25 สถานีวัดศรีเอี่ยม สถานีเปรมฤทัย สถานีบางนา-ตราด กม. 6 สถานีบางแก้ว สถานีกาญจนาภิเษก สถานีวัดสลุด สถานีกิ่งแก้ว สถานีธนาซิตี้ และระยะที่ 2 ส่วนต่อขยาย ระยะทาง 5.1 กิโลเมตร จำนวน 2 สถานี ได้แก่ สถานีมหาวิทยาลัยเกริก และสถานีสุวรรณภูมิใต้ รวมทั้งหมด 14 สถานี รูปแบบของการพัฒนาโครงการ เป็นรถไฟฟ้ารางเบา ขนาดราง 1.435 เมตร มีระบบควบคุมการเดินรถอัตโนมัติ ความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมง สามารถรองรับผู้โดยสารประมาณ 15,000 ถึง 30,000 คนต่อชั่วโมง พร้อมออกแบบสถานีตามมาตรฐาน Universal Design เพื่อรองรับการใช้งานของคนทุกเพศทุกวัย และทุกสภาพร่างกาย คาดว่าเมื่อเปิดให้บริการในปี 2572 จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการประมาณ 82,695 คนเที่ยวต่อวัน และปี 2576 จะเพิ่มสูงขึ้นราว 138,744 คนเที่ยวต่อวัน โดยปี 2578 กรณี AOT เปิดให้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง 165,363 คนเที่ยวต่อวัน สำหรับอัตราค่าโดยสารเบื้องต้น ได้มีการกำหนดและคำนวณตามหลักเกณฑ์ของ MRT Assessment Standardization โดยคำนึงถึงความเหมาะสม เป็นธรรม และไม่สร้างภาระต่อผู้ใช้บริการ ซึ่งเมื่อเปิดให้บริการปี 2572 คิดค่าแรกเข้า 14.4 บาท และบวกเพิ่มตามระยะทาง กิโลเมตรละ 2.6 บาท มีเพดานสูงสุด 45.6 บาท ทั้งนี้จากการศึกษาพบว่าโครงการมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ในการลงทุนมากกว่า 12% โดยมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน อัตราผลตอบแทนภายใน และระยะเวลาคืนทุนของโครงการเป็นตัวชี้วัด โครงการรถไฟฟ้ารางคู่ขนาดเบา สายบางนา ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีความพร้อมในการดำเนินการสูง โดยคาดว่าจะสรุปผลการศึกษารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมได้ ภายในต้นปี 2565 พร้อมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการภายในปี 2566 คาดว่าจะสามารถเปิดให้ภาคเอกชน ยื่นข้อเสนอประมูลได้ในช่วงปี 2567 ใช้เวลาเวนคืนที่ดินและก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 4 ปี ระหว่างปี 2568 ถึง 2571 คาดว่าจะเปิดให้บริการปี 2572 เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน เติมเต็มโครงข่ายการเดินทางระบบรางให้มีความสมบูรณ์และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสมุทรปราการที่สถานีบางนา และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงพัฒนาการสำโรงที่สถานีศรีเอี่ยม รวมถึงเชื่อมต่อระหว่างหมวดการเดินทาง เพื่อเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้ที่สถานีสุวรรณภูมิใต้อีกด้วย สำนักการจราจรและขนส่ง เชื่อมั่นว่าการผนึกกำลังความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนโครงการให้เดินหน้าสู่ความสำเร็จ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตชาวกรุงเทพฝั่งตะวันออก และชาวสมุทรปราการ ให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไปอย่างมั่นคง และยั่งยืน